คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ พี่น้องจ้านะคะ เรามารับชมนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ สูตรสายด่วนสูตรซ้ำสูตรน้อยตัวนะคะ สายด่วนบนล่างไปกลับนะคะนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องนะคะ ทางช่องทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋านะคะ งวดที่แล้วนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วงวดวันที่หกวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่หกเดือนห้าหกห้านะคะ สูตรสายด่วนบนล่างไปกลับนะคะ เด่นเจ็ดหกนะคะ มีสี่เจ็ด เจ็ดหก หกสี่นะคะ ผลนะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวก็จะออก สองเก้า สี่เจ็ด หกเก้า นะคะ สองเก้า ล่างชุดหกตัวนะคะ แล้วก็ สี่เจ็ด ล่างนะคะ เจ็ดหกเก้า บนนะคะ ก็ถือว่าเข้าท่านะคะ งวดนี้ก็เข้า สี่เจ็ด นะคะ สี่เจ็ด ตรงๆนะคะ สูตรนี้แทบไม่ได้กลับเนาะ แต่เราก็ต้องกลับไว้นะ สูตรนี้แทบไม่ต้องกลับ งวดก่อนก็หกแปดตรงๆนะคะ วันนี้ก็สี่เก้า สี่เจ็ด ตรงๆนะคะ ได้เฮกันนะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่มีโชคมีลาภนะคะ กับสูตรนี้กันนะคะ รวยยกช่องนะคะ รวยยกเพจนะคะ นะคะ เราก็ไปรับชมงวดต่อไปเลยนะจ๊ะ นะคะ ก็ยังว่าแล้วสูตรของพี่หนิวงวดนี้ปังแทบทุกสูตรนะคะ รวมแล้วบนล่างนะคะ สูตรสายดูเอ่อสูตรของสุดท้ายกับอมตะก็จะเข้าหกเก้านะคะ หกเก้านะคะ เราไปรับชมคลิปต่อไปเลยจ้า พี่น้องจ๋านะคะ กราบสวัสดีพี่น้องอีกครั้งนะคะ พี่น้องทางต่างประเทศและทางสปป.ลาวนะจ๊ะ และพี่น้องที่อยู่ไทยเนาะจ้ะนะคะ พี่หลิวก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็ยังทำคลิปอยู่นะคะ ใจสู้เราต้องทำนะคะ เราต้องผ่านมันให้ได้นะจ๊ะนะ อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ นะคะขออภัยด้วยนะคะ นะคะท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะตอนนี้พี่หลิวทำสามคลิปนะคะต่องวดนะคะเพราะมีสูตรสายด่วนนะคะ สูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะสูตรใหม่มาแรงแล้วก็น้อยตัวนะคะ มาฝากพี่น้องนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าทุกสูตรเนาะนะคะ ยินดีด้วยขอให้รวยๆเฮงๆแต่ว่า นะคะตัวเลขก็ เราทำ งวดเอ่อเราทำตัวเลข ตามสูตรนะคะทำสูตรขึ้นมามีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขนี้จะเข้าหรือไม่เข้าเราก็ไม่รู้งวดต่อมานี้นะคะ งวดสองงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆเนาะปังมากนะคะวันนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ ก็ ก็ยังไงก็ดูอย่างมีสตินะคะดูอย่างมีสตินะคะ ขอให้ รวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะ คือตัวงวดนี้น่าจะมีห้านะคะตัวเลขมีห้ามีเก้านะคะ มีห้ามีเก้านะคะมีศูนย์นะคะ เราไปชมจับคู่กันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนมั่งนะคะ มีเด่นห้ากับเก้ากับสามนะคะ จับคู่เนาะจับคู่งวดนี้เรา ก็ยังเหมือนเดิมนะคะมีสามคู่นะคะไปกลับก็จะ เป็นหกชุดนะคะมีสามห้านะคะ ห้าเก้าแล้วก็สามเก้านะคะ ตัวกลับ ไม่ต้องตัวกลับนี้ซื้อน้อยนะคะอย่างพี่หลิวทำงวดที่แล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากมาตรงๆนะคะบางครั้งก็มี ส่วนมากมาตรงๆสูตรนี้นะคะ เวลาซื้อตัวกลับน่าจะซื้อน้อยกว่าตัวตรงนะคะงวดสูตรนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะ นะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีค่ะ